ค่ะ วันนี้มาสวนตาลคู่ค่ะ เพื่อนสาวเพิ่งบอกว่าที่นี่เพิ่งเปิดเจ็ดก็เลยพาเพื่อนเพื่อนสาวมา ดูค่ะ ความยาวดู อุ้ยไม่อยากจะพูด สวยอะ แล้วแบบ มันลายมันพร้อมสุกมากเลยนะนุชมันแตกอะค่ะ ฮัลโหลฮัลโหลไม่ถ้าเขากระดิกไม่เป็นไรเขากระดิกไม่เป็นไร ดูดูดูสวยมากเลย ดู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  ไม่อยากจะพูด แบบลายเนี่ยค่ะ ลาย เดี๋ยวนี้อยู่อุดรนะคะ ไม่ไกลเลยอะ่ะ แค่สิบห้านาทีจากตัวเมือง สวนตาลคู่ สวยมาก วันนี้พาเพื่อนสาวมาดูสิคะความดก ดกมาก ดูค่ะ อยู่ที่หนองนาคำอือหือ อลังการนู่นนะคะสวนอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้ที่ผ่านมา เดี๋ยวจะพามุดไปดู อันนี้ อันนี้ อยู่นี่โลโลโลละ สี่ร้อยนะคะ สี่ร้อยหรือห้าร้อยนี่แหละ รุ่นใหญ่มากวิไม่ไกลจากอุดรเลย แค่สิบห้านาที นี่ค่ะ ใช่หมดเลย นู่นวิวสวยๆ มากันค่ะ มาเที่ยวแบบ อย่างเงี้ยค่ะ นู่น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 ค่ะ เนี่ยเมื่อกี้ขับรถผ่านมาตกใจ นู่นค่ะ ใช่หมดเลย นู่นนะคะดกมากแต่ละช่อ โอ้โห ดูแลดีเวอร์เลยค่ะ สวยๆ มาดูกัน